ดูทีมป้าปุ๊น้องไมค์ ป้าปุ๊เนี่ยออกมาไลฟ์ทั้งๆที่ไอเสียงแหบ ป้าปุ๊ไลฟ์ตลอด ก่อนจะไปสวดมนต์สองทุ่ม มันทำให้ป้าปุ๊ส่งพลังงานให้ตัวแทนให้พยาบาลทั้งสาย เขาได้เท่าไหร่เขาออกมากรี๊ดมามาช่วยกันมาโอ้โหแล้วเป็นไงคะ พลังงานเขาเลยดึงกันขึ้น ต่อให้มีแค่คนเดียวจิตตกก็ทำอะไรคนที่พลังงานสูงไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่สมมุตินะป้าปุ๊พลังงานมากถ้าเมื่อไหร่ป้าปุ๊เป็นตัวนำพลังงานลงเลยไม่ไหวแล้วป้าปุ๊ไปต่อไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนเห็นด้วยกับป้าปุ๊อีกสองสามคนแล้วคนที่กำลังพุ่ง ก็จะถูกดูดพลังงานลง มันเป็นเรื่องของพลังงานค่ะวันนี้คุณอาจจะไม่เชื่อครูคุณลองไปดูโจสิโจทีมงานของจิตดีที่ไอทีมงานของอ้อย ทำไมโจขายดีทำไมพี่นาขายดี คุณไปดูเอาเอง เพราะในกลุ่มไม่มีใครพลังงานตกเข้าใจยัง ครูไม่ได้เปรียบเทียบพวกคุณแต่ครูกำลังให้คุณไปดู เพื่อไปสร้างพลังงานกันไปเกาะกลุ่มสร้างพลังงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพลังงานมีอยู่จริงถ้าพลังงานไม่มีอยู่จริงครูไม่มีทางกล้ามาคุยกับครูแบบคุณแบบนี้นะคะทุกคน พลังงานมันมีอยู่จริงแล้วมันเป็นจริงๆ คุณดูนะไม่ว่าจะเป็นโจไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครที่มาใหม่ไม่ใช้ทุนตอนนี้เป็นไงทุกคนพี่นาจากไม่ใช้ทุนไม่มีทุน ตอนนี้เป็นไงคะเปิด dealer เปิดปิดแล้วปิดอีกเปิดโอ้โหทุกคนไปดูเอาเองลูกทีมมา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปังจนครูแบบปังไม่ไหวอ่ะแบบ มันคืออะไรเพราะ มันคือพลังงานวันนี้ถ้าคุณเรียนพลังงานแล้วคุณใช้ไม่เป็น เหมือนกับคุณเรียนเสียของ เรียนเสียของ เรียนมันต้องใช้ พี่สุบอกเข้าใจค่ะเรียนมันต้องใช้สิ ทุกคนลูกกำลังมาแรงไฟแรงแม่ปอดแหก หรือแม่กำลังแบบโอ้เฟี้ยวฟ้าวแม่เฟี้ยวฟ้าว ลูกแบบ อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนถ้าเมื่อไหร่พลังงานด้อยมันมากกว่าคุณเคยเรียนเรื่องพลังงานไหมเหมือนเครื่องหมายมากน้อยอ่ะทุกคน เมื่อไหร่ที่พลังงานอะไรน้อยมันจะโดนตูดทิ่มเพราะตูดของเครื่องหมายน้อยอ่ะมันทิ่มเลยนะ แล้วใครที่มากพลังงานมากกว่ามันจะถูกอ้าปากพ่นพลังนะคะมันเป็นแบบนั้นเลยมันเป็นสัญลักษณ์แบบนั้นเลยให้คุณไปดูเองนะคะว่าสิ่งที่ครูพูดอ่ะอ่ะคุณดูสิล่าสุดได้ดูไหมพี่แหม่มออกมากรีดพี่บังออนกรอสมาเที่ยว ทุกคนได้ออเดอร์อีกห้าร้อยกล่อง พี่แหม่มออกมากรีดน้องเจี๊ยบ ปิด dealer เปิด dealer รอบสอง ทุกคน คุณเห็นอะไรไหม นะคะอะไรอะไรพี่ลุงบอกว่าอะไรวันนี้อ้าววันนี้เห็นทีมปุ่มพัทยาประชุมงานฉะนั้นค่ะทุกคนเชื่อครูพลังสำคัญถ้าวันนี้คุณไปคุยกันแล้วพลังตกตามกันคุณจะไปดึงคนที่เขากำลังปัง นะคะแต่ถ้าวันนี้เฮ้ย ตอนนี้คุณต้องชั่งดูแล้วว่าพลังปังกับพลังไม่ปังอะไรมากกว่ากันทุกคนเราต้องรีบดึงกันไปช่วยพลังงานปังอะค่ะเราเนี่ยจะต้องไปช่วยพลังงานที่มันปังอยู่สมมติว่าทีมเรามีห้าคนมันปังอยู่สองมันร่วงอยู่สามอีกสามนี่แหละที่จะต้องอ่ะพี่สุพี่สุบอกว่าอะไร ปิดชาห้าสิบกล่อง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเปิดเลทแป้งยี่สิบส่งฝรั่งเศสกรี๊ดกับพี่สุโนนสูงนี่แหละค่ะทุกคนแล้วคุณไปดูว่าใครเป็นทีมงานพี่สุโนนสูงบ้างใครเป็นลูกทีมใครเป็นแม่ทีมใครเป็นสายเดียวกันกับพี่สุคุณต้องลุกขึ้นมาแล้วไปเอาพี่สุขยมเขย่าเข้าใจยัง นี่แหละค่ะเรียกว่าพลังงาน แล้วพอพี่สุมีพลังมันจะมีพลังยกทีมจากลูกทีมไปไหนนั่งง้อยเหงาเศร้าซึมมีพี่สุกรี๊ดอยู่คนเดียวทุกคน คนจำนวนมากกำลังดึงคนที่เขากำลังปังโดยไม่รู้ตัว พลังงานมันดึงกันได้แบบไม่ต้องใช้คำพูด พลังงานมันช่วยเหลือกันได้ถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อครูเรามาลองกันสักตั้งไหมล่ะใครที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยเรามาลองกันสักตั้งไหมจับกลุ่มเลยสิบคน คุณอย่าลืมนะว่าคุณรวยจากการจับกลุ่มที่ครูเคยให้ทำนะคะ